สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาประจำวันที่ 11 เดือน 10 2555 ว้ายตลาดหุ้นไทยเฮ้ยสุดยอดแห่งความผันผวนเลยเนี่ยเพราะว่ามันโอ้ยต้องบอกนะคุณผู้ชมนะว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้เนี่ยมันร่วงลงไปในช่วงเช้าเนี่ยลงไปลึกถึงแนวรับ 1,280 จุดก่อนที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะเด้งขึ้นมาได้ครับคุณผู้ชมครับมาอยู่ที่ 1,290 จุดเอาเว้ยสู้เขาสู้เขาแม้ถึงแม้ว่าจะเด้งขึ้นมาเนี่ยแต่เราก็ต้องติดตามดูเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรครับคุณผู้ชมครับมันมีเรื่องราวของสเปนอยู่ครับเมื่อเช้าเนี่ยสเปนนะโดนลดอันดับเครดิตโดย S&P สองขั้นเลยนะคุณผู้ชมครับจาก Triple B บวกเนี่ยกลายเป็น Triple D ลบนั่นเองนั่นแหละประเทศสเปนอย่างนี้แหละดูเหมือนว่าโอ้เนี่ยเมืองกระทิงนะเมืองกระทิงใครๆก็รู้จักกระทิงอ้าวเฮ้ย
เรี ยกเดียนหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่
ไม่ได้เรียกเดียนเหรอ
กับเมืองกระทิงไม่ใช่เมืองกระเทย
อ่ะ
มาอีกแล้วนะเนี่ย
ดิฉันได้ยินกะกะกะอะไรฉันก็เดินออกมาเลยค่ะ
พี่อะไรพี่เอปะเนี่ย
พี่เอค่ะ
เอสุภาชัย
เอสัปดนค่ะ
กู คนเดิมเอสัมปดนคนเดิม
เอค่ะช่วงนี้ใส่หูมาด้วยเห็นไหมคะ
เอ้ยทำไมใส่หูฟังอะไรเนี่ยดูเกาหลีมากเลยเนี่ย
ตอนแรกดิฉันเดินมาปกติแหละค่ะ
อ่ะ
รู้ว่าจะเจอคุณดิฉันเลยใส่
ทำไมโอ้ยทำไมอ่ะ
จะพาไปออกเทป
อ๋อจะพาไปออกเทป
ใช่ได้ยินข่าวเสียงดีมากเลย
เอ้ยเสียงใครๆหลายคนบอกว่าเสียงแบบว่าโอ้โหดังไม่รู้จะตะโกนทำไมไปออกเทปเหรอเฮ้ยเทปอะไรเทปอัลบั้มไหนอัลบั้มไหน
เจ้านี่เดี๋ยว ใช่ ไม่เทปกาวค่ะ
เทปกาว
แล้วไม่ใช่เทปกาวธรรมดานะ
กาวอะไร
สองหน้าหนึ่ง
นั่นไง คุณผู้ชมมันจะเอาให้ผมไปออกเทปกาว
นี่นี่ นี่นี่นี่ดิฉันได้ยินเมื่อเช้าภาวะกระทิงดุมากๆเลย
อะไร
ได้ยินข่าวว่า
เมืองกระทิงกระทิงสเปนกระทิงสเปน
ใช่ใช่ได้ยินข่าวว่าดอลลาร์แข็งใช่ไหม
ดอลลาร์แข็งใช่ดอลลาร์แข็งไงแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นมันร่วงไง
เออ เดี๋ยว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 อย่าพูดถึงเรื่องดอนแข็ง
ทำไม
ได้ยินแล้วฉันเปรี้ยวปาก
คุณผู้ชมเจ้าปากแล้วทำไงแลบลิ้นเลียปากอ่ะ
อืมได้ยินดอนแข็งดอนแข็งไม่ได้
ไหนแลบลิ้นดิ
ได้ยินแล้วเปรี้ยวปาก
ผมเกลียดหน้าแกมากตอนแลบลิ้นเฮ้ยขอแลบอีกทีขอแลบอีกทีชอบ
แต่นี่
เฮ้ยใครปา
แต่นี่นะตั้งแต่
อะไร
สเปนเนี่ยโอ้โหร้อนแรงขนาดเนี้ยดิฉันบวกขึ้นเยอะเลยนะ
อ๋อ หมายถึงหุ้นในพอร์ตบวก
ไม่ใช่เลือดที่มึงเที่ยวเมื่อวาน ค่ะ
โอ้ยก็ไปเที่ยวผู้ชายแย่เจ๊อะไรเนี่ย
อืม ไปแล้วพอดีมีธุระ
อ๋อเหรอไปตุลา
สวัสดีค่ะ
โอ้ย โอ้ยว่ายผ่ากลางตลอดคนเราอะนะ อ้าวคุณผู้ชมประเด็นก็คือสเปนโดนลบอันดับเครดิตแล้วทีนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องอะไรรู้ป่ะเรื่องที่ว่าสเปนไม่ยอมขอความช่วยเหลือสักทีนานาชาติก็บอกว่าสเปนขอสักทีขอสักทีขอสักทีสเปนบอกว่า no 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 ดูกันต่อไปว่าจะเป็นไงแล้วจะขอความช่วยเหลือเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ 1,290.46 อ่ะต้องเอาให้อยู่นะ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า 1,290 ไม่ดีโดยประการทั้งปวงนะ ก็ปิดเที่ยงไปบวก 1.11% หรือว่า 0.09% อ๋อ 1.11 จุด หรือว่า 0.09% โอ้โหคุณผู้ชม มูลค่าการซื้อขายโอ้โหครึ่งเช้าอ่ะ 23,000 กว่าล้านอ่ะโอ้โห มันเกิดจากหุ้นตัวนี้หนึ่งตัวครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือ VGI หุ้นน้องใหม่ First Day Trade เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ครับ VGI ยังไม่ได้ทำ BTS
นี่ไงนี่
เขาทำสื่อโฆษณาบน BTS บ้างอะไรบ้าง
นี่ไงอยู่นี่ไง BTS นี่สื่ออยู่ข้างบนนี้เลย
อ๋อ
อยู่บน BTS
เฮ้ย ใครเอาไก่ขึ้นรถได้ด้วยเนี่ยแม่เขาห้ามเอาไก่ขึ้นรถ เอา VGI คุณผู้ชมมันแรงขึ้นมาเลยนะจากราคาจอง 35 บาท และราคาปิดเที่ยงคือ 56 บาทบวก 21 บาทเฮ้ย เป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่รู้เปล่า 60% เนี่ย โอ้ยแต่อย่างนี้แหมอย่าไปหลงละเลงกับตัวนี้เลยเขาว่าหุ้นนี้มันแพงนะแพงจริงว่าไม่รู้แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าวันนี้ยืนเหนือ57 บาทซึ่งเป็นราคาเปิดไม่ได้ ไว้กลัวอย่าไปยุ่ง <laughs> เดี๋ยวโดน BTS ชนโอ้โหเป็นผีเลยเหรอแก <laughs> อ้าวมาดูอันดับ2ดีกว่าครับอันดับ2ใกล้ๆเคียงๆกันนั่นก็คือ BTS นั่นเองรถไฟฟ้าเฮ้ยมันมาถูกเนอะBTS ครับราคาล่าสุดครับ55 บาท 90 สตางค์อ่ะก็ติดลบลงไป 2.48% อะไรอ่ะก็หุ้นบริษัทลูกของคุณอ่ะเข้าตลาดแล้วทำไมมันลบลงมาแบบนี้ล่ะเอ๊หรือว่าในอดีตเอ๊ะใครมาสะกิดเราอะไร
เปล่าเปล่าฉันไม่รู้ว่ามันเดินผ่านแถวนี้หรือเปล่าฉันเลยลองเช็คดูว่าฉันยังอยู่หรือเปล่า
โอ้ยแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวมันก็จะพยายามเร่งเวลาผมเดี๋ยวคอยดูเนี่ย <laughs> อ่ะแล้วก็มากวนกันอย่างเงี้ยอ่ะ BTS นะประเด็นก็คือว่าหุ้นลูกของเขาเนี่ยหุ้นที่แบบว่าเข้าสู่ตลาดเมื่อไม่นานมานี้และเขารอให้ VGI เข้าตลาดแล้วจะเจอเทขายหรือเปล่าเนาะ อันเนี้ยไม่รู้แต่ที่รู้ๆอ่ะถ้าเกิดว่าเลย6 บาทอ่ะถึงจะน่าสนใจถ้าต่ำกว่า6 บาท6 บาทมันเป็นแนวต้าน อ่ะนะส่วนอันดับที่3ได้แก่ อะไรเนี่ย CPF คุณผู้ชมครับ33 บาท 75 สตางค์เฮ้ยแกมาถูกอ่ะ โหคุณผู้ชมปกติผมจะได้ยินเสียงไก่เสียงกุ้งเสียงอะไรบ้างวันนี้มันมาถูกด้วยอ่ะ CPF ราคาล่าสุด33 บาท7มาแล้วเสียงไก่33 บาท 75 สตางค์หมูก็มาลบไป 2.17% ล่ะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวของ CPF มันมีข่าวขึ้นมาว่า CPF จะไปเทคคาฟูแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ปฏิเสธข่าวอ้าวหุ้นก็เลยจบแบบนี้แหละครับ33 บาท 50 สตางค์เอาให้อยู่ถ้าเอาให้อยู่มันยังโอเคอยู่นะครับส่วนอันดับที่4ได้แก่ อินทัชหุ้นสื่อสารครับคุณผู้ชมครับ64บาท25สตางค์ถูกต้องแล้วนะครับก็ติดลบลงไปวันนี้เนี่ยมันรอเรื่องราวของศาลปกครองว่าเขาจะตัดสินว่าอย่างไรกับตัวของ 3G 3G จะได้เกิดหรือไม่รอกันมาเป็นชาติแล้วเมื่อก่อนคุณผู้ชมรู้เปล่าว่าผมรอกันตั้งแต่ตอนไหนเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็น ชาติก่อนเนี่ยผม <laughs> เป็นพวกสุก้งสุกี้นายกอสุกี้อ่ะราคาล่าสุดเนี่ยก็เลยแบบว่ารอ 3G รอมานานเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
4G
4G แล้วโอ้ยไอ้โอ้โหมันล้อเลียน 3G ไทยไม่เกิดไอ้นั่นมันไป 4G แล้วราคาล่าสุดนะครับก็64บาท25ตังค์ลบลงไป 0.39% ลุ้นกันช่วงบ่ายวันนี้แหละส่วนอันดับ 5 นะฮะ True Corporation ครับ5 True อะไร True
เนี่ยสองตัวสองตัวบน
2
64 62
อ๋อ True แปลว่า2
นี่ไง
แกก็เลยเอา2ตัวบนมาแล้วแทงไว้หรือยัง
อ่า ไม่แทงอ่ะ
ถ้าแกไม่แทงฉันจะแทงแกไอ้บ้า มายุ่งอะไรตลอดเวลาเลยทั่ว5บาท65สตางค์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้บวก 1.80% เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าศาลตัดสินออกมาแล้วดิโอ้ยใครมาเป่าโอ้โหเป่าเหมือนกรรมการเป่าสนามฟุตบอลอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ถ้าเกิดว่าได้5บาท75สตางค์ขึ้นไปนะฮะอันนั้นน่ะถึงจะดูดีนะครับคุณผู้ชมครับและเนี่ยนะฮะก็คือภาพรวมแต่คุณผู้ชมตลาดหุ้นเนี่ยอะไรเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เหนือเริ่มหนาวแล้ว
หนาวแล้วเหรออ๋ออากาศหนาวเหรอ
ที่สูง
<laughs> โอ้ยมันไปติดดอยแล้วเริ่มหนาวแล้วดิ <laughs> แหมถ้าทางซื้อไว้ที่ 1,314 จุดใช่ไหมล่ะอ่ะมันก็ยังมีปัญหาอยู่นะสเปนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกับเพลงนี้อันหรือเปล่าอ่ะ ไอ้ดอกโฟบอสเอาพี่เอเฮ้ย หาแนวรับเจอเปล่าเนี่ย เอาลากันไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ